เรื่องขายลูกสุนัข เจ้าของร้านขึ้นป้ายประกาศขายลูกสุนัขที่ประตูของเขา ป้ายนี้ดึงดูดเด็กๆเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่พอเห็นป้ายก็รีบวิ่งตรงเข้าไปถามเจ้าของหมาทันที น้องหมาราคาเท่าไหร่ครับ เจ้าของร้านตอบมาว่า มีตั้งแต่ 30 เหรียญถึง 50 เหรียญจ้า เด็กชายหยิบเศษเหรียญออกมาจากกระเป๋า ตอนนี้ผมมีแค่2เหรียญเอง ผมขอดูพวกมันหน่อยได้ไหม เจ้าของร้านไม่ตอบยืนอมยิ้ม ทันใดนั้นก็มีแม่หมาเดินออกมาจากคอก โดยมีลูกๆของมัน5ตัวเดินตามออกมา หนึ่งในนั้นมีลูกสุนัขตัวหนึ่งท่าทางแปลกๆ เดินขากระเพกตามออกมาด้วย เด็กน้อยก็แปลกใจแล้วถามว่า น้องหมาตัวนี้เป็นอะไรครับ เจ้าของร้านตอบว่า ให้สัตวแพทย์ดูแล้ว มันมีปัญหาที่สะโพก เดินเหินไม่สะดวกนัก เด็กชายมีทีท่าตื่นเต้น แล้วบอกว่า ตัวนี้เลยที่ผมอยากได้ เจ้าของร้านบอกว่า พี่ว่าหนูไม่อยากได้มันจริงๆหรอก แต่ถ้าหนูอยากได้มันจริงๆ พี่ยกมันให้เลยก็ได้ เด็กชายหงุดหงิด แล้วบอกกับเจ้าของร้านว่า ผมไม่อยากให้คุณยกมันให้กับผม น้องหมาตัวนี้ก็ค่าเท่ากับตัวอื่นๆ และผมจะจ่ายเต็มราคา ผมจะให้คุณ2เหรียญไว้ก่อน และอีก50เหรียญจนครบในราคาเต็ม เจ้าของร้านบอกว่า หนู หมาตัวนี้มันพิการ มันวิ่งเล่นกับหนูไม่ได้เหมือนหมาตัวอื่นๆนะ อยากได้จริงๆหรอ เด็กน้อยสร้างความประหลาดใจให้แก่เจ้าของร้าน โดยการดึงขากางเกงขึ้นให้เห็นขาเทียม เขามองไปที่เจ้าของร้าน แล้วพูดอย่างนุ่มนวลว่า เอาละ ผมก็วิ่งไม่ได้เหมือนกัน และน้องหมาตัวนี้ก็คงอยากอยู่กับคนที่เข้าใจมันเช่นกัน ความพิการไม่ใช่ปมด้อย ความพิการไม่ได้ทำให้ใครด้อยค่าลง